เอาเลยครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนตีลอแบบคนเดียวนะครับผม โดยการที่เราจะตีลอคนเดียว เราต้องมีพระครับผม แต่ว่าจะเป็นพระเล็กนะ แล้วก็เราต้องใช้เคียวครับ เพราะเคียวมันตีไว อันนี้เลย ส่วนหมวกที่ใส่ทุกคนจะใส่หมวกอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมใช้เป็นหมวกนักบินนะ หมวกไพลอตอันนี้ ส่วนเผ่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นเผ่าไซบอร์ก วี สาม นะ จริงๆใช้เผ่ามิงก็ได้นะคน เพราะว่าไซบอร์กมันก็สร้าง damage ได้ประมาณ สองพัน สามพัน แค่นั้นแหละ สองพัน กว่า โอเค ไม่น่าเยอะขนาดนั้นแหละ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ซื้อชิปรอแล้ว ผมก็จะเข้าไปซื้อชิปรอในตรงนี้เลย เผื่อใครยังไม่รู้นะ ชิปรออยู่ตรงนี้ ราคาของชิปรอเนี่ยจะใช้ หนึ่งพัน fragment หนึ่งพัน เงินม่วงนั่นแหละ พอเราซื้อชิปรอเสร็จ เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนไหนตรงเนี้ย เดี๋ยวผมพาไป ข้างบนตรงนี้เลยทุกคน โอเคครับทุกคน พอทุกคนขึ้นมาถึงแล้วก็ให้เราวิ่งเข้าไปตรงประตูตรงนี้เลย อันนี้ผมผมแบบทำเผ่าแต่บอกเลยนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยตรงนี้ โอเคทุกคนพอก็จะเข้ามาแล้วนะ แต่แล้วทุกคนแปลงร่างเป็นพาเล็ก แล้วก็เอาเคียวมาเลย อันนี้เนี่ยผมปิงนะ พอเราถือเคียวเสร็จก็ไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคน วิ่งไปโหดเลย ตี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  ลมดันรอเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาคนเดียวเราก็ทำได้แค่ตีนี่ผมได้ damage ไปห้าหมื่นแล้วนะ ก็วิ่งไล่ตีไปเลย ต้องพยายามอย่าอยู่นิ่งนะทุกคน เพราะว่าเราจะโดนหินรอ รอเนี่ยจะโยนหินสามครั้งแล้วจะวิ่งมาปาดเรา อันนี้ปาดไม่โดนนะ รอปาดผมไม่โดน แล้วก็ก็แตะแตะแตะแล้วตอนเนี่ยโยนหินรอบที่สองอะ แล้วก็รอบที่สาม ต่อไปเขาจะวิ่งมาฟันเรานะ วิ่งมาปาดเรา พอปาดไปโดนอีกแล้ว แล้วก็ได้เวลาตีฟรี ได้มาอีกพัน โยนหินอีกรอบหนึ่ง สองรอบ สามรอบ แล้วเขาจะวิ่งมาปาดเรานะ เขาปาดไม่โดนอีกแล้ว ได้ฟันฟรี ก็วิ่งไล่ตีไปเรื่อยๆเลย นี่ไงได้แปดพัน เขาโยนหินโดนผมสามรอบเลย เขาปาดไปโดนอีกแล้ว ผมก็ตีไม่โดนเหมือนกัน เขาแดดอีกแล้ว ได้ damage มาอีกหมื่นหนึ่ง เขาโยนหินโดนผมรอบหนึ่งอะ โอเคทุกคน ต่อจากนี้เขาจะวิ่งปาดผม โอเคครับ เขาปาดผมแล้ว ผมก็เปิดเผาสวนแล้วก็กด skill หนึ่งตอนเขาใช้ skill มา เนี่ยแม้ทุกคนได้ damage มาสามพันสาม เขาปาดเสร็จเขาจะ dash แล้วก็จะยิงปืนรอนะ ยิงปืนใส่อะยิงดาบอะไรสักอย่างเลย จังหวะนั้นคือเราก็กด skill สวนเนี่ยแบบนี้นะ กด skill หนึ่งสวน เขาเปิดเคนตอนเขายิงอันนั้นพอดี มันจะหลบ damage ได้ หินรอบที่สองละ รอบที่สาม เขาจะวิ่งมาปาดเราอีกรอบนึงนะ อันนี้ใครเข้ามาก็ไม่รู้ เข้ามารับ damage แทนแล้วก็ปาดฟรีไปเลยครับ ก็ได้ damage อีกสามหมื่น ดีมากเลย รอบที่หนึ่ง จังหวะนี้เขาปิด room เขาต้องเปิด room ใหม่ เขาจะเสียเปรียบ ได้มาอีกสองหมื่น สองหมื่นห้า สองหมื่นแปด สามหมื่นเลยทุกคน เปิดเผาสวนแล้วก็กดไปเลย เมื่อกี้ผมเปิดเผาเปล่าไม่รู้อะ ลืม โอเคก็ปาดปาดไปเรื่อยๆทุกคนวิ่งไฟฟันไปเลยไม่คิดเลยมาก จังหวะนี้เขาวิ่งมาปาดผมอีกแล้วผมก็เตรียมกด skill หนึ่งของไอ้เคียวใส่เขาเลยกดใส่ไปเลยครับ แบบนี้นะครับเราก็จะได้ damage มาด้วย แล้วก็ไล่ฟันเขาไปเลย ฟันทีๆเลยทุกคน พยายามอยู่นิ่ง วิ่งไล่ฟันไปเลย นี่ไงเขาปาไปโดนตีฟรีครับทุกคน ได้ damage มาหมื่นสอง เขาเกือบตายตอนเนี้ยรอเกือบตายแล้ว ในจังหวะที่เขาวิ่งมาปาดเรานะแล้วก็ปาดโดนแล้วก็เตรียมกด skill ของเคียวเหมือนเดิม สวนไปเลยคนได้ damage มาสามพันห้า ถือว่าคุ้มอยู่อะ เพราะว่าเราได้ damage โอเคเห็นรอบที่สามแล้วหรือเปล่า รอบสองอยู่โอเคสามแล้วเขาจะวิ่งมาปาดอีกรอบนึงนะ เขาปาดโดนเรา ใช้ skill หนึ่งเลย นี่ครับ โดนอีกอีกสามพันสาม อีกสองพัน เขาจะตายแล้วนะ เขาจะตายแล้วทุกคน ปาดปาดไปปาดไป เลือดเหลือนิดเดียวเลย เป็นหินแหละ แล้วเขาจะโดนหินหินอีกโอเคครับทุกคนก็ตายนะประมาณนี้เลยก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็สำหรับการตีรอคนเดียวเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะเราแค่เปิดพระถือเคียววิ่งไล่ฟันแค่นั้นพอ พยายามวิ่งไล่ฟันรอเลยทุกคนไม่ต้องอยู่นิ่งอ่ะเพราะถ้าเราอยู่นิ่งเราจะโดนไอ หินของ รอเราก็จะไม่สามารถไปตีรอได้แล้วก็โดนปาดฟรี ก็แค่นี้แหละครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับ วิ่งไล่ตีไล่ตีไล่ตีเดี๋ยวรอก็ตายเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมก็ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ บุยไปเร็ว